สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ2565 นะคะให้กับพี่น้องทั้ง 12 ราศีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะน่ามาเป็นประจำทุกเดือนนะเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องทั้ง 12 ราศีนะคะในการที่จะวางแผนจัดการบริหารนะคะระมัดระวังเตรียมการนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋านะแต่มันเป็นแนวทางที่ดีเยี่ยมเลยนะคะพร้อมกับเลขนำโชคประจำราศีนะคะในประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2565 โดยเฉพาะแล้วก็เป็นเดือนแห่งความรักนะคะพี่น้องจ๋านะ <laughs> ขอให้พี่น้องทั้ง 12 ราศีมีความรักในหัวใจค่ะสำหรับเดือนนี้นั่นเองค่ะเอาละป้าหมอจะหยิบไพ่แทนให้พี่น้องทั้ง 12 ราศีนะจำนวน 3 ใบพ่อนะคะทำนายว่าควรจะระมัดระวังเรื่องอะไรเด่นเรื่องอะไรนะคะเอาเป็นแบบนั้นกันนะคะพี่น้องค่ะมาดูราศีแรกก็เลยคือราศีมังกรนะคะน้องชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์เดือนเกิดนะคะดูว่าจะดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะก็คือในเรื่องความรักความสัมพันธ์ละเหมือนกับว่าได้เจอคนรักรู้สึกว่าดีด้วยนะคะและก็ในเรื่องของการงานนั้นก็เด่นนะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆใครว่างงานก็ได้งานทำแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ประคับประคองนะคะแล้วก็เรื่อยๆไม่หวือหวาแล้วก็เป็นไปได้ดีนะคะค่อยๆนี่อย่างเงี้ยเป็นไปได้ดีทุกเรื่องเลยนะคะ เรื่องของการงานเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องของการเงินก็ถือว่า นะคะดีเยี่ยมเลยไม่มีอะไรที่แบบน่าเป็นห่วงสำหรับพี่น้องชาวราศี มังกรนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เดือนเกิดนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋าเนาะอ่ะก็ทำนายสั้นๆนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะพี่น้องค่ะนะแต่ยังไงแล้วก็อย่าประมาทนะคะประมาทไม่ได้นั่นเองส่วนเลขนำโชคนะคะก็จะประกอบไปด้วยเลข1เลข1แล้วก็17ค่ะ1117ค่ะพี่น้องค่ะนะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องชาวราศีกุมบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องชาวราศีกุมนะคะปรากฏว่าใบแรกเลยนะคะคือ5ดาบนะคะแล้วก็1ถ้วยนะคะแล้วก็8ดาบพี่น้องชาวราศีกุมนะคะระมัดระวังอันที่1เลยค่ะในเดือนนี้จะมีความรู้สึกว่าสุขภาพของเราไม่ค่อยโอเคในส่วนของเอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องจ๋านะรู้สึกว่าเหมือนกับเรา นะคะเอ็นไม่ค่อยจะโอเคนะคะเหมือนกับว่าเราออกกำลังกายหนักแล้วก็กระดูกกระเดี่ยวนะคะ ผิดท่าผิดทางหรืออย่างไร ดูว่าจะปวดเนื้อปวดตัวนะระวังในเรื่องความดันไขมันด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะในลักษณะของไพ่8ดาบนะคะดูว่าจะเป็นแบบนี้ในส่วนของสุขภาพ ระวังในเรื่องของสายตาดวงตาด้วยนะคะไม่ค่อยโอเคดูว่าจะเป็นแบบนั้นอยู่นะระวังในส่วนของว่าโดนของแหลมทิ่มแทงนะคะมีดหมงมีดบาดหรืออย่างไรเนี่ยนะคะอีกเรื่องหนึ่งระวังบริวารนะคะบริวารนะคะจะทิ้งปัญหาไว้กับเราบริวารจะทำให้เราติดดาบฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์เดือนเกิดของพี่น้องชาวราศีกุม ต้องระมัดระวังเรื่องของบริวาร บริวารไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนรักนะเป็นคนใกล้ชิดเราเป็นญาติสนิทมิตรสหายเราเพื่อนฝูงเราก็ได้นะคะในลักษณะแบบนี้นะคะส่วนในลักษณะของเรื่องของหนึ่งถ้วยพี่น้องชาวราศีกุมนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะมีในลักษณะของอาจจะ มีในส่วนของกิจการที่เกี่ยวกับเรื่องของ นะคะสุขภาพของคน ได้เกี่ยวกับสุขภาพของคนได้นะคะอย่างเช่นทำในเรื่องของ อาหารการกินเน้นน้ำผักผลไม้นะคะของบำรุงสุขภาพในส่วนของเสริมสวยเสริมความงามได้นะคะใครคิดทำแบบนี้ทำได้เลยนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะแต่มาส่วนในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวข้องกันบอกว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะทำบุญให้ทานเน้นในลักษณะของทำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนทำบุญถวายสังฆทานยาเน้นเรื่องของน้ำนะคะบริจาคน้ำในอย่างนี้ได้ด้วยนะคะก็จะแก้เคล็ดนะคะเสริมบุญให้เราสุขภาพดีขึ้นนั่นเองค่ะพี่น้องชาวราศีกุมค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องชาวราศีมีนบ้างค่ะสำหรับพี่น้องชาวราศีมีนนะคะ ก็รู้สึกว่าจะติดดาบนะลังเลสงสัยตึงเครียดในเรื่องการงานนะคะแต่ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นั้นพี่น้องชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานใหม่มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้เพราะฉะนั้นเด่นในเรื่องของการงานมากเลยค่ะและเด่นในเรื่องของกิจการมากเลยค่ะพี่น้องชาวราศีมีนนะคะแต่ไม่เด่นในเรื่องสุขภาพค่ะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาระมัดระวังนะคะพี่น้องจ๋านะนี่มีโอกาสที่จะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะพี่น้องชาวราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข2มีเลข1มีเลข5และก็มีเลข5ค่ะ2 1 5 5ค่ะพี่น้องชาวราศีมีนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องชาวราศีเมษบ้างค่ะ มาดูพี่น้องชาวราศีเมษบ้างค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง พี่น้องชาวราศีเมษนะคะ รู้สึกว่าจะ ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคนในครอบครัว เป็นห่วงความเป็นอยู่ในครอบครัว ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นน่ะมีแผนว่าทำยังไงก็ได้ให้ครอบครัวของเรานั้นดีขึ้นนะ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็แล้วแต่ ในเรื่องของปัจจัย4ปัจจัย5ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะนี่อย่างนี้เลย ฉะนั้นก่อนหน้านี้กังวลเรื่องต่างๆเหล่านี้ในเดือนกุมภาพันธ์แก้ไขปัญหาได้หมดเลยค่ะ มีโอกาสที่จะโยกย้ายในส่วนของการงานไปรับตำแหน่งงานที่ดีขึ้น ขยับขยายในส่วนของกิจการที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยทั้งนี้ทั้งนั้น ไปในทางที่ดีขึ้นหมดเลยค่ะ พี่น้องชาวราศีเมษนะคะอย่างนี้เลยนะ โอเค สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องการเงินนะคะ ก็คือยังคงมีเงินเข้ามา แต่ว่าเป็นเงินหมุนเข้ามาปั๊บก็มีโอกาสที่จะออก นะคะ ปั๊บมีโอกาสที่จะออกไปเลยนะคะ พี่น้องต้องควบคุม รายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะสำหรับพี่น้องชาวราศีเมษค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข6มีเลข1มีเลข5มีเลข4ค่ะ6 1 5 4ค่ะ พี่น้องชาวราศีเมษขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องชาวราศีพฤษภบ้างค่ะสำหรับพี่น้องชาวราศีพฤษภนั้นแน่นะคะ การเงินดีขึ้นเนาะการเงินดีขึ้นนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทุกการเดินทางมียอดเงินเข้ามานะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นเด่นมากมายนะในเรื่องของการเงิน นะคะ เด่นมากมายเลยค่ะในเรื่องของบริวารคนรัก คนอุปถัมภ์ค้ำจุนมี ส่วนครอบครัวดีขึ้นมากชาวราศีพฤษภนะคะพี่น้องชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะมั่นหมายหรือแต่งงานได้มีครอบครัวได้นะคะอย่างอบอุ่น ฉะนั้นไม่พูดมากเจ็บคอถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องชาวราศีพฤษภค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข4นะคะแล้วก็05ค่ะ1405ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องชาวราศีเมถุนบ้างค่ะสำหรับพี่น้องชาวราศีเมถุนยังคงง่วนอยู่กับการงานและภาระงานนะคะยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่ยังคงลุยๆอยู่แต่สู้ไม่ถอยนะคะแล้วด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและอดทนนะคะมีพลังของพี่น้องชาวราศีเมถุนนะคะทุกอย่างจะสำเร็จนั่นเองค่ะพี่น้องจ๋านะมีพลังสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการวิตกกังวลครุ่นคิด ดูว่ามันจะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องทำให้เราจิตตกทำให้เรานอนไม่หลับ ทำให้เรา นะคะเหมือนกับว่า สุขภาพจิตไม่ค่อยดี นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องชาวราศีเมถุน ระมัดระวังนะคะเป็นอย่างดีไม่งั้นเราจะไม่สบาย นะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะพี่น้องคะยังไงแล้วถ้าขึ้นราชินีแล้วขึ้นสติงพี่น้องเอาไหวเอาอยู่เอารอดอยู่แล้วค่ะอย่าได้วิตกกังวลเลยค่ะนะเอาอย่างนั้นกันค่ะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข8มีเลข1มีเลข4และมีเลข9ค่ะ8149ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องชาวราศีกรกฎบ้างค่ะสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎก็เกิดความเซ็งอยู่นะคะก่อนหน้านี้แล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นรู้สึกว่าจะได้ไปพักผ่อนบ้างแล้วปล่อยวางหรืออาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่นะคะนับศูนย์ใหม่นับหนึ่งใหม่คือพี่น้องชาวราศีกรกฎอย่างไม่กลัวนะคะส่วนการเงินนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค้าขายดีขึ้นขายของออนไลน์ดีขึ้นเจรจาสำเร็จในส่วนของธุรกิจมีเงินเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามาฉะนั้นพี่น้องชาวราศีกรกฎถือว่าแจ่มเหมือนกันนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะทำนายแค่นี้ค่ะอย่าเซ็งค่ะลุกค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข40แล้วก็3 5 4 0 3 5ค่ะพี่น้องชาวราศีกรกฎขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องชาวราศีสิงห์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องชาวราศีสิงห์ในเดือน กุมภาพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ4ไม้เท้าถือว่าโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยมีโอกาสปรับปรุงในเรื่องที่อยู่อาศัยมีโอกาสมีเงินเข้ามาแบบเยอะๆแบบปังๆเลยค่ะพี่น้องค่ะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ฉะนั้นพี่น้องชาวราศีสิงห์เฮงมากเลยนะคะพี่น้องชาวราศีสิงห์ณขณะนี้ใครมีปัญหาเรื่องของการเงินใครมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันวาเลนไทน์ในเดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรักเดือนแห่งความรักพี่น้องจะแก้ปัญหาได้หมดเลยค่ะ และจากร้ายกลายเป็นดีหมดเลยค่ะมีโอกาส ถูกรางวัลมีโอกาสได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆมีโอกาสแต่งงานมีคู่เจอคู่แท้มีโอกาสขึ้นบ้านใหม่ปลูกบ้านใหม่ ดีดีค่ะพี่น้องชาวราศี สิงห์เฮงมากเลยค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข4มีเลข10แล้วก็2ค่ะ4102ค่ะพี่น้องชาวราศีสิงห์ขอให้เฮงๆค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้อง ชาวราศีกันบ้างค่ะในเดือน กุมภาพันธ์เป็นแบบไหนขึ้นไพ่ใบแรกไม่ต้องตกใจนะคะ10 ดาบนะคะจบในเรื่องราวแย่ๆหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีตามมาด้วย4เหรียญมีความรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินหนักๆก่อนหน้านี้พี่น้องชาวราศีกันนั้นสามารถจัดการได้ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นสามารถจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้ว อย่างดีเยี่ยมด้วย นะคะฉะนั้นเคยล้มเหลว เคยเขาเรียกว่าเคยเจ๊ง ก็ยืนขึ้นมาใหม่ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้แน่นอนมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีบริวารดีเยี่ยมนะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีกันค่ะ ค่ะอ่ะ มาดูเลขนำโชคนะคะมีเลข10นะคะแล้วก็45 10แล้วก็45ค่ะพี่น้องชาวราศีกันค่ะ มาดูพี่น้องชาวราศีตุลบ้างค่ะสำหรับพี่น้องชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์เป็นแบบไหนดูกันนะการเงินดีเยี่ยม นะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ถึงขั้นที่ว่าใครมีหนี้มีสินอยู่ สามารถที่จะเคลียร์ได้ในเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ใครมีหนี้สินแล้วก็ต้องการเงินเร่งด่วนในเดือนกุมภาพันธ์นั้นเนี่ยมีเงินเข้ามาแน่ค่ะพี่น้องไม่ต้องกังวลนะคะแล้วอาจจะออกเดินทางนะคะทั้งเดือนเนาะยังไม่มีแปลนแบบด่วนอย่างเร่งด่วน ก็อาจจะไปในบริการลูกค้าบ้างอะไรบ้างนะคะพี่น้องจ๋านะในลักษณะของอัศวินดาบขึ้นนะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางเนาะขับรถอย่าเร็วค่ะพี่น้องค่ะนะระวังอุบัติเหตุด้วยและก็ระวังเรื่องอารมณ์เป็นหลักนะคะพี่น้องนะสำหรับนี้ก็คืออารมณ์เวียงเวียง ขึ้นขึ้นลงลงหรือประมาณนั้นเอาแต่ใจตัวเองใจร้อนใจด่วนใจเร็วไม่ได้ระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะทำให้ผิดใจกันกับคนรักของเราอ่ะอันนี้คือส่วนที่ระวังค่ะพี่น้องชาวราศีตุลโอเคไหมคะนอกนั้นดีค่ะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข4มีเลข1นะคะมีเลข2มีเลข5 4 1 2 5ค่ะพี่น้องชาวราศีตุลขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องชาวราศีพิจิกบ้างค่ะสำหรับพี่น้องชาวราศีพิจิกเป็นแบบไหนดูกันนะคะ ดีเยี่ยมเลยค่ะดีในเรื่องของการงานดีในเรื่องของการเงินดีในส่วนของเครดิตดีในส่วนของบริวาร ฉะนั้นพี่น้องชาวราศีพิจิก ใครที่ต้องการที่จะลงทุนก็มีนายทุนมีเงินมีนายทุนเข้ามา support นะคะ บริหารจัดการเรื่องของการเงินได้ใครที่มีหนี้สินอยู่ก็สามารถที่จะ ยืดหรือเจรจาต่อรองได้นะคะยังคงที่จะมีเครดิตอยู่และส่วนของการงานยังคงที่จะเอาไว้เอาอยู่เอารอดนะคะแล้วก็หนักๆเหนื่อยแต่สำเร็จนะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีพิจิกป้าหมอคิดว่าพี่น้องชาวราศีพิจิกก็ดวงเปิดเหมือนกันในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเปิดทั้งเรื่องการเงินและการงานเลยค่ะพี่น้องจ๋านะถือว่าดีเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยค่ะ ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี1065 1065ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องชาวราศีธนูนะคะ ราศีสุดท้ายของปีนะคะ ก็นะคะอัศวินไม้เท้านะคะชีวิตดีขึ้นนะหมุนปาฏิหาริย์จะเกิดความอุดมสมบูรณ์ในทุกเรื่องทั้งเรื่องของการงานใครว่างงานได้งานทำใคร นะคะที่ต้องการที่จะมีโชคมีลาภเข้ามามีโอกาสมีโชคมีลาภเข้ามานะคะแบบปังๆเนาะแบบปาฏิหาริย์จะเกิดโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินด้วยนะคะและมีโอกาสเดินทางไกลถึงต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศไปทำกิจทำการโชคดีในเรื่องของบริวารดวงนารีอุปถัมภ์คือพี่น้องชาวราศีธนูนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะแก้ไขปัญหาเรื่องของการเงินได้ เป็นอย่างดีเลยค่ะนะอิจฉา อิจฉาเนาะสำหรับพี่น้องชาวราศีธนูเที่ยวนี้นะ ดีจังเลยค่ะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องไปกังวลนะคะเนาะพี่น้องคะณขณะนี้ใครที่มีปัญหาอยู่ก็ไม่ต้องกังวลค่ะถือว่า ในเดือนกุมภาพันธ์นั้น นะคะดวงพุ่งรุ่งแรงคือพี่น้องชาวราศี ธนู ว่าอย่างนั้นนะคะ อ่ะ เอาละมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข5มีเลข0มีเลข3ค่ะ1503ค่ะพี่น้องชาวราศีธนู ขอให้เฮงๆค่ะ เอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง12ราศีในเดือน กุมภาพันธ์ นะคะขอให้โชคดีเฮงๆมีโชคมีลาภทวีคูณค่ะ สวัสดีค่ะ